มึงก็มี skin กันแล้วอ่ะทุเรศ
ไปเลยมุกเดี๋ยวกูวิ่งตาม
เข้าไหนอ่ะ
เอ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 
เอเอเอ
เอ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 
ช่วยกูด้วย
โอ้
โอ้ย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 ตายเลย
โอ้ ย
ไอ้มาร์คเดินดิ
ไอ้เหี้ยพวกมึงมี skin มีกินอะไรวะไอ้บอล
นั่นไม่ใช่กู
เอามาดิ
คุยกับใครอะ
เอามา ใช่บอกไอ้บอลปะวะตัว
กูคุยกับ
ใครวะ
อะไรวะ
ใครอ่ะ
ขอโทษได้ไหม ใครเล่นตัวอะไรบ้างอ่ะใครจะไปรู้วะ
ไม่ได้
ที่นี่มันหาวะ
โอ้ยโอ้ยเชป้อม
เออแบบนั้น เฮ้ยควรเราไปช่วยเอ้ยเชป้อมเอามันมีเชป้อมด้วยเหรอ
อ่า
ลูกสอง
อีเหี้ยเอาเอ้ยอยากได้ skin ปืนเนี้ย
เดี๋ยวสู้เดี๋ยว กูบอลเอาให้
<laughs>
เกาะก็ไม่ซื้อไอ้ ซื้อแต่ปืน
ไม่ซื้อไม่มีตังค์
ก็บอกทำง่ายๆท่าน
เอ้ย
พวกมึงซื้อแล้วซื้อตังอะไรอ่ะ
อะไรวะหน้า
เฮ้ยมันบ้าวะทีมันน่ะมันโปรไอ้เหี้ย
จริงหรือหลอก
พวกกูเบื่อว่ะ
โอ้ยอะไรวะยิงโดนกูอีกแล้ว
เข้าไหม มันเงียบจังอะ
เข้า โอ้ย
ไปจะด้วยตรงมิดมิดมิดใครก็ได้ แต่คือ
แต่กูไม่มี
แต่คือกูจะวิ่งไปยิงมัน
แผนคือพวกเราจะวิ่งเข้าไปตายกัน
แต่จะเข้าบีนะกูได้ยินเสียง
โอ้ย
ไปเลยไป
ตายตายเลย
Spike down B.
อุ้ยตาบอดตาบอด
ยิงคน
อ๋อนอน
เข้ามาแล้วอ่ะ
Spike planted.
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่มีใครสโมกหมด
One enemy remaining.
ตัวท้ายอยู่ตรงนั้น
กู
เดี๋ยวกู
ตรงนั้นอ่ะ
ไหน
ดูไว้เลย
นี่มันติดหนึ่งมันนึบอยู่มันนึบอยู่
นี่
สวย
เย้
มันนึบอยู่ ขอได้ไหม
ปืนอะไรอะปืนเดียวกันนี่
คนละสีเว้ย
จริงเหรอไหน
สีแดงกับสีม่วง
เลยขอสกินเลย
ไหนสีม่วงวะ
ไปกินอะไร
ไม่เอาดีกว่า
ได้ละ
สีม่วง
เฮ้ยตึกกูได้ของไอ้ฟุกอะ
Look your enemy
ไม่สรุปชื่ออะไรเนี่ย
helps with
เอง
ตัว skill มันอะ
กี้คืออะไรวะอุ้ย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 
ไม่รู้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดนตีกูโดนตี
วิ่งวิ่งวิ่ง
แล้วก็ดูไอ้มาร์กไงแล้วไอ้มาร์กเอาให้
Spike planted.
โอ้โหจ้ะ ให้ ไอโอเมนโดนไป100อะ
อุ้ยนัด
แล้วไอ้ฟุกเอา
One enemy remaining.
เดียวเลยเหรอ
โอเมนเจ็บมากโอเมนเจ็บมาก
เจ็บขนาดไหน
โอเมนโคตรเจ็บ นี่ไง
นี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไอ้ฟุกเก็บปืนให้กูเลยดิไออัลต้ามารีนตรงเชือกมันอะตรงนั้น
กูดูใครได้บ้างวะนี่เหี้ยมึนหัวทุกคนเลยฝ่าย
ฟุกเก็บให้หน่อย อยู่ตรงนู้นเออนั่นก็ได้
They're starting
ของใครวะ
panic.
มามามามันมา
งอปืนกูไป
มาเอมันมาเอ
อ่ะ
จริงเปล่า
จริง
แล้วมึงไม่มีใครอยู่ในเอเลยนะ
เอามิดไรเฮีย
เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วเฮ้ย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  บอกแล้วไม่เชื่อ
แพ้ปืนพกไอ้เหี้ยสมเพชว่ะ
แฟลชแบง ทำไมฟุกไม่เปิดไมค์
ฟุกค่อนข้างแอบกัน
One enemy remaining.
หรือว่าฟุกใส่หออยู่
อุ้ยตึงมาก
เก่งมากนายขนมต้ม
เฮ้ย
ไม่เคยมีใครอ่านชื่อกูถูกอะ
My old friend.
<laughs>
ชื่อมึงน่ารักเลย
นายขมขนมหวานไง
เอาไปขอ skin บ้างดิมี
แต่คือ
skin อะไรบ้างวะ เฮ้ยวางแล้วด้วย
บีเหรอ
Spike down B.
ก็เลยหน้าหายไปไหนวะเมื่อกี้แม่งโผล่มา อุ้ย
โอ้ยเจ๊แม่
ไอ้ฟุกปืนมึงลืมโหลดทรัพยากร
Spike planted.
ปืนโหลดแล้วลืมโหลดสักที
มึงลองดูปืนไอ้ฟุกดิ
ไปดีเลย
กูยังไม่ตายมึงดูยังไงก่อน
เริ่มเหมือนมึงกำลังจะหล่น
อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นวะ
โอ้ปืนอะไรวะเนี่ยโอ้ไอ้สัส
เฮ้ย ปืนเข้ากระเป๋าเฉย
เอ้า เรียบร้อยมีคนไม่ซื้อปืนมีคนโยน
กูได้กลิ่นเลย
ตายตายสักที ไอเว่นส้ม142มันชื่ออะไรวะ
ว่าแหวนตายปะ ไม่รอดไง
ว่าแวนรอด
Last player standing.
ตายแล้ว
จัด
Problem solved. Spike planted.
ระวังข้างบนนะเว้ยไอ้
พอดีบ้านมันรวย เฮ้ยเมาส์กูค้างเอาหายละ
<laughs> หาย
แล้วร้องอย่างแรงอ่ะ
ไอโลไอไม่ไอเลยขอหนึ่งหัว
เออ
ได้เลยรอดู
ขอหนึ่งหัวน้อง นี่
ด่า
เฮ้ย
กูแต่ไว้ไงแบบว่า
Spike planted.
กูยิงไอ้นั่นไปเท่าไหร่มันชื่อเหี้ยอะไรวะ
Taken out.
อุ้ย
One enemy remaining.
ไว้โดนไป140
กูกะว่าจะมาสวยๆซะหน่อย
โอ้โห
<laughs>
โป๊กหยุดเถอะ
หยุดเถอะอานนท์
Switching sides.
ที่แบบ
ดูตัวนู้นดิ
ชั่ว
เฮ้ยเดี๋ยวก็ขอเช็คก่อนอ๋อกูไม่ได้เปลี่ยนภาษาดีกว่า
ชั่วช้าสามัญ ต้องโดนประหารหัวหมา
เฮ้ย
พวกมึงต้องโดนประหารหัวสุนัข
เฮ้ยมันไม่ตายอ่ะ
มันเลือดเยอะขนาดนั้นเหรอวะ
เลยมึงยิงไงไม่ตายวะ
นั่นดิกูสงสัยเหมือนกัน
มาเดี๋ยวกูฮิวให้
ฟังแล้ว
มันมาต่อหน้ากูเลยแบบว่ากูวางอยู่แล้วมันก็แบบไอ้เคียเดินมา
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูยิงไม่ตายไอ้สัส ไอ้บอล ไอ้บอลไอ้โปละ
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
เอ้ยกูแตกโอ้ไอ้ดำ
เหี้ย
ไอ้แหวนทำอะไรเนี่ย
ไอ้ดำ 88ไอ้ดำ88
แหวน
เฮ้ยกดคลิกคลิกคลิกขวามี
แหวน แหวน คลิกขวามีของดี
One enemy remaining.
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
Player standing.
อุ้ย
แล้วเหลือตัวฮาด้วยจริงตัวไ
ไปปุยมุย
แหวน
อ้แวนมันกู้แวนวิ่งเร็ว
อยู่นี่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 อยู่
ข้างหน้าข้างหน้าซ้ายข้าง
น้อง
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
หน้าซ้าย
เฮ้ย
เออทัน
ถามจริง
ทันปะวะ
ทัน
มันแม่นขนาดเลยเหรอ
เฮ้ย
โอ้ย 0.04
เฮ้ยมันแม่นขนาดเลยเหรอวะ
เออมันไม่ขนาดนั้นแหละกู
ไม่สกอร์เลย
เว้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมัน Spectre เข้าหัวกูสองนะ มัน warp ไปแล้วนะไอ้ไม่ใช่มันเดินไปแล้วนะ
Spike. I got Spike. Almost shortcut. Barrier.
ไอ้
ไอ้เหี้ยมันจับสแกร์เลย
Down B.
ตกใจมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย84 84 84ตัวเลยไม่รู้ว่าหน้ากากอ่ะ
เลน่า110
Spike down A.
ปืนเหี้ยวะเนี่ย
Player standing.
พูดไม่ได้เลยแม่งเออแม่งโหด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เว้ยสมองหมดอัดหน้ากูยัดหมา
หมาเย็ดแมว
ไอ้
Last player standing.
เข้าหัว
ไอ้ยี่นี่เขาทำอะไรอยู่เนี่ย
เฮียกู
มันไม่โผล่ให้มึงเห็นหรอกคือเนี่ยมันเห็นมึงก่อนได้เลยไหม
วางสไปข้างบนเลยวางเลยวางเลยวางเลยเอาถังไว้เอา
30 seconds left.
โอ้ยอะไรก็ไม่รู้
มันจะวางสไปร์ไอ้เหี้ยสไปร์กูผิดเลยสัตว์
โอ้ย
เมื่อไหร่จบวะ
มัวแต่ว่า
กูจะได้ไปคุยงานแล้วเนี่ย
จะไปซื้อข้าวกิน
คนที่เล่น Neon คือใครวะมุกเหรอ
อ่า
หมู
เหมือนกู
ไอ้มุก
สั่งทำไมวะ
จะตกเลยว่ะ
ไอ้มุกมึงทำอะไร
เดี๋ยวเวลาฮีโร่ โอ้ยขาหัก
กูโดนอะไรไม่รู้มาร์ค
โอ้ย
กูหัวบุบ
ทำไมทำงี้วะ
ไม่กูทำเพื่อช่วยมึง
โอ้ยโอ้ย ไอ้ดำใส่โม่ง126
เฮ้ย
ดำใส่โม่ง ไอ้
เย้
เอ้ย
กูชอบนะ
กูไม่ชอบ
เฮ้ยไม่อยาก
คืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
ตาย
โอ้ย
ไม่อยากตาย
กูอยากตาย
Last player.
เฮ้
เฮ้ยเฮียรู้ดีจังวะ
ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยกลัวแล้ว
มาเอาไปดิ
ไม่ให้กูต้องยิงก่อนหนึ่งตัว
เฮีย 25
สวัสดี เอาไว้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 
เว้ย
ไม่มาแล้ว
One enemy remaining.
อุ้ย
เฮ้ย
ได้ไงวะ
แม่งคู่ไง
ไหนอะ
พวกมึงยิงเข้าไปเร็วก่อนที่มันจะพูดเสร็จ เอาออฟมาดิเอาออฟมาดิเอาออฟมาดิ
ไม่ทัน หรอ
เลิกเพราะว่าโทรศัพท์กากเกินเล่นไม่ไหวละ
เออตอนนั้นเลิกไม่ได้ซื้อนี่เอาไปซื้อ Minecraft ไอ้เหี้ย
<laughs>
จริงเหรอ
ขายดีซื้อ Minecraft ไปสัตว์
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
B.
ทำไมผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังสุดหัว
ไปบอลชุบกูดิ
โอ้ยมันเจ็บขนาดนั้นเลยวะไอ้หนามเฮียเนี้ยอะไรวะ